สวัสดีครับทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบูมนะฮะวันนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปนครปฐมนะฮะทุกคนจากปกคลิปทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะแล้วเราก็จะไปเจอคนคนหนึ่งซึ่งเป็นคน ชี้โพรงให้ผม ไปกินร้านนี้นี่แหละ วันนี้เราอยู่กับพี่เบนซ์ครับ พี่เบนซ์โปรดิวเซอร์ของผมเองครับทีมคนอื่นๆเขามุ่งหน้าไปก่อนเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เรากำลังตามไป เดี๋ยวเจอกันที่นครปฐมนะ สวัสดีครับผม
โอ้ยกล้องน่ารักจังสวัสดีครับพี่บูมครับ
สวัสดีครับชัดครับ นี่คือน้องชัดนะครับน้องชัดเป็นอดีตตากล้องของผมเองนะฮะแล้วก็ตอนนี้แยกตัวออกไปเปิด
สวัสดีครับ
channel ของตัวเองแล้วชื่อว่าชัดครับนะเดี๋ยวเราแปะช่องไว้ตรงนี้ตึบ
ชัดครับ ฝากด้วยนะครับ
ร้านที่เราจะพาทุกคนไปกินวันนี้เป็นร้านที่ ชัดอ่ะเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนทำงานกับผม
นาน
นานมากๆแล้วว่าพี่เราต้องไปนครปฐมกันแล้วเราต้องพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะ
นานมากนะ ใช่
ร้านนี้มีความสำคัญกับคุณอย่างไร
เรียกว่ามันเป็นความสำคัญของเด็กศิลปากร นครปฐมเลยดีกว่าคือทุก
จริงเหรอ
คนต้องมากินร้านนี้
จริงเหรอ
ใช่สมัยผมเรียนนะ คือแบบร้านนี้คือตำนานอะศิษย์เก่าที่แบบจบไปเวลามานี่ก็ต้องกลับมากินร้านนี้
อ๋อ
ทุกครั้งเลย
มันเป็นนอมมันเป็นนอมมันเป็นนอมนะดังนั้นเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ใช่ ไปครับ
ไป มีอะไรกินบ้างครับแนะนำหน่อยผมเอาเหมือนคุณอ่ะ
ผมเอาเกาเหลา ชิ้นสดเปื่อย
ของผมเอา เกาเหลาเนื้อไม่ในแล้วก็ข้าว
ข้าวด้วยครับ
ผักลวกด้วยทำไมนะ
ไม่ใช่ผัก ไม่ใส่ผัก
เกาเหลาไม่ใส่ผักแล้วมันจะเรียกเกาเหลาได้ไง มันก็เรียกเนื้อลวก
เอาเส้นหมี่
นี่สั่งเส้นหมี่นี่ถือว่าถูกต้องมากๆเพราะว่าเวลามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยเราต้องกินเส้นหมี่แต่พี่บูมสั่งเกาเหลานะ
แต่หนูสั่งบะหมี่เส้นหมี่
ฮะ เส้นหมี่หมูนั่นแหละหมูหมายถึงเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้อง feel นี้
ร้านนี้นะครับเราสังเกตว่าเขามีพัดลมเยอะมาก
เพราะว่า
เข้ามาครั้งแรกมันรู้สึกว่าไม่ร้อนมากใช่ไหมแต่พอพี่กินไปสักพักนึงอะเหงื่อจะแตก
พัดลมก็จะช่วยได้
<laughs> ช่วยไม่ได้
อ๋อช่วยไม่ได้ แล้วคือร้านนี้มันเป็นร้าน go to ของเด็กศิลปากร
ใช่
มหาลัยคืออยู่ตรงไหนอยู่ถัดไป
เนี่ยอยู่เนี่ยเลยไปแยกหนึ่ง
เอาเหรอ
เลยไปหนึ่งแยกขวามือก็คือเวลาเรียนภาษาช่วงเช้าเสร็จเนี่ยก็จะขับรถออกมากินที่นี่
อ๋อ
ไปกินเสร็จปุ๊บค่อยกลับไปเรียนต่อ
แล้วค่อยกลับไปเรียนคณะ โอเค
แต่บางทีคนเยอะนะมาแล้วแบบก็กลับไปเรียนสาย
ใช่เพราะว่าตอนนี้เรามาเที่ยงพอดีเลยแล้วก็ร้านนี้มันมี
เที่ยงพอดี
character หลายอย่างคือเขาจะลงใน Facebook ก่อนว่าวันนี้มีหมูหรือเนื้อ บางวันจะมีหมูอย่างเดียว บางวันก็จะมีเนื้ออย่างเดียว เขาจะพิมพ์ไว้ใน Facebook ก่อน เขาบอกว่าคือเขาทำกันเองภายในครอบครัว ทีมงานเขาไม่เยอะ เขาก็จะแบบว่าบางวันเขาก็จะทำได้แค่หมู
ใช่
บางวันก็จะทำได้แค่เนื้ออะไรแบบนี้ ถ้าใครอยากกินเนื้อต้องมาหลังเที่ยง เพราะว่า 11 โมงน้ำซุปยังไม่ได้
ใช่ยังไม่คน
แต่ถ้าเกิดมาช่วงก่อนนั้นก็คือจะได้กินหมูอย่างเดียว
แต่บางวันมาช้าบ่าย 2หมดแล้วนะ
จริงเหรอ
เออ
บ่าย 2นี่คือหมดแล้วเหรอขายดีมากนะ
แล้วแต่แล้วแต่วัน
นี่ ชามแรกมาแล้วแต่ไม่ใช่ของผม นี่คือ เส้นหมี่หมูไม่ใส่เครื่องใน ของนิ้งกินเลยสิกินเลย
ให้หนูกินเถอะหนูกินช้า
กินเลย
แต่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาร้อนจริง
ทำไมนะ
ร้อนจริง
ร้อนนี่คือหน้าร้อนหรือว่า ก๋วยเตี๋ยวร้อนอากาศร้อนถุยอร่อยไหมอะเราอะอร่อยไหมทำไมกินอยู่คนเดียวไม่คุยกับเพื่อนเลยนะเราอะ
อากาศร้อน ได้ก่อนได้ก่อน
เฮ้ยต้องถ่ายอินเสิร์ตก่อนนิ้งเอามานี่
ไม่ทันแล้ว
นี่คือเรามาเนี่ยไม่มีโต๊ะว่างเลยนะคือแบบ
เที่ยง 10เต็มทุกโต๊ะตอนนี้
เต็มทุกโต๊ะ ถ้าเราต่อคิวกินราเมงที่ญี่ปุ่นได้ชั่วโมงหนึ่งเราก็ต้องต่อที่นี่ได้ถูกปะ
ใช่
กากหมูอร่อยปรุงรสด้วยมันแบบว่า
กรอบอะ
กรอบกรอบนี่สำคัญเหมือนกัน
กรอบแบบ กรอบจัดอะ
แล้วก็มันแบบปรุงรสนิดนึงด้วย กากหมูอร่อยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวผมมาแล้วครับชิ้นสดเปื่อยเอ็นนี่ มาพร้อมผักลวก
และข้าวเปล่า
แล้วก็ ข้าวเปล่านะ เรียกว่าเป็นชุดกินคนเดียวหนึ่ง
ใช่พร้อมกากหมูด้วย
ของคุณกินอะไรฮะ
ของผมเกาเหลา ชิ้นสดเปื่อย
เกาเหลาชิ้นสดเปื่อยเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเอ็น
ใช่แล้วก็ข้าวเปล่าไม่มีเอ็น
เบนของมึงคือไอ้เหี้ย มึงคือกินน้ำซุปเปล่าปะเนี่ยนี่คืออะไร
เนื้อเกาเหลาเนื้อไม่ผัก
ไม่ผักโอ้โหการไม่ผักของมึงคือมันแบบว่า
ความน่ากินมันดูลดลงไปเยอะ
ความน่ากินมันแบบว่าโอ้โห
ดูดิความแตกต่างอ่ะ
มันจืดมากๆเลยแบบโอ้ยตาย เนี่ยใครมาช่วยสั่งผักด้วยนะฮะมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะนี่คือมีผักนะฮะนี่คือโนผักนะฮะน้ากินอะไรอะนะ
ชิ้นสดเปื่อยเส้นใหญ่ไม่ผักไม่งอก
โอเค ถ้าพอมีเส้นใหญ่เพิ่มขึ้นมาก็จะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ
ดูหนาขึ้นมา
ดูหนาขึ้นมาหน่อยคุณกินอะไรอะครับ
เส้นเล็กทุกอย่างครับ
เส้นเล็กใส่ทุกอย่างกินเครื่องในด้วย
ใช่ครับ
อืม คนแบบ
โหมีรสชาติ
ใช่
มากๆอยู่แล้วเติมแค่พริกก็น่าจะดี
บางคนอาจจะคิดมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่าแต่คือมันคนละแบบอะคือซุปมันสีเข้มๆเหมือนกันอะแต่มันไม่ใช่อ่ะ
ใช่มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องใส่เลือด
อ่า
แล้วมันก็ต้องใส่เครื่องเทศที่มันแบบเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง
ฝั่งนี้คือทีม กินผัก
ฝั่งนี้คือทีมกินผัก
นั่งอยู่ฝั่ง
ผมอยู่ด้วย
เออ
นี่ก็ทีมกินผักเอ้ยเห็นไหมเนี่ยนี่ก็ทีมกินผักและนี่ก็ทีมกินผัก
ทีมกินผัก
นี่คือไม่กินผัก
ก๋วยเตี๋ยวเด็ก
นี่คือไม่กินผัก นี่ไม่กินวัว นี่ไม่กินผัก
รสชาติที่คุ้นเคย
อร่อย
เอาจริงผมก็ไม่ได้กลับมากินเลยนะตั้งแต่เรียนจบ
จริงเหรอ
แบบไม่ค่อยได้มาเลย
เว้ยแต่เอ็นอร่อยมากเลยอะเอ็นมันตุ๋นจนนุ่มแบบเป็นเจลลี่เลยอะเอ็นมันดีมาก
ใช่นั่นเหมือนเยลลี่อ่ะแบบกินแล้ว
มันละลายอ่ะ นี่คือตัวอย่างของตากล้องที่ขยัน
ใช่
นะฮะ นี่คือตัวอย่างของตากล้องที่ขยันมาก ขยันกินนี่เห็นไหม อาหารเขายังไม่แตะเลยนะแม้แต่จะเอาช้อนลงไปจ้วงอ่ะเขายังไม่ทำเลย
จริง
นะ
มีการยืมลูกชิ้นผมไปถ่ายด้วย
เดี๋ยวมันลูกชิ้นมันไม่พอ
แต่ไม่คืนนะ
ลูกชิ้นก็อร่อย
ใช่
เป็นลูกชิ้นที่ไม่ได้มีแต่แป้ง
มันมีกลิ่นเนื้ออยู่ในลูกชิ้นส่วนอันนี้คือ เนื้อสดครับ
เนื้อสด มันจะเด้งๆ
ใช่
ได้เคี้ยวหน่อย เพราะมันมีทั้งชิ้นสดเปื่อยมันจะรวม3 texture แล้วพอดี
กินรวมๆกันคู่กับกากหมูด้วย จบเลย
ลืมใส่กากหมู กากหมูนี่เป็นตัวจบนะ
ใช่
ใส่เข้าไปแล้วมันจะมี texture แบบกรอบๆครบ
แนะนำว่า1คนต่อ1ถ้วย
1คนต่อ1ถ้วย เนื้อจบแล้ว ต่อที่หมู อุ้ยหมูอร่อย หมูอร่อย
อร่อย
หมูอร่อย เนอะ
วันนี้
ฮะ
ผมใส่เสื้อตัวที่ผมโผล่ไปในคลิปแรกที่บูมมาเลย
จริงเหรอ
แต่ตัวนี้บ่อยสุดบ่อยที่สุดแล้ว
จริง
ตีสลา
ใช่
ใช่ ว่ะมึงใส่เสื้อสีส้ม
มันจะมีแว็บหนึ่ง
มันเป็นคนชอบสีส้มทุกคน
ใช่ครับผมมีเสื้ออยู่ไม่กี่สีขาวเทาดำส้มแค่นี้แหละ
มึงมีอุดมการณ์มากๆเลยว่ะ
ใช่
หมูสดมันอร่อยกว่าหมูเปื่อยป่ะ
ใช่มันแบบ
มันเด้งมันอร่อยไอหมูตุ๋นน่ะเนื้อตุ๋นอร่อยกว่า
ใช่ ผมว่าผมชอบเนื้อ
ก็รอคิวนานหน่อย
ถ้าใครรีบก็สั่งหมูมากินรองท้องเลย
ถูกต้อง รับสั่งมาแบ่งกันก่อน
เกลี้ยงแล้วครับเรียบร้อย2 ชามนี่อิ่มไปไหม
อิ่มไปเพราะถ้าเกิดกินชามเดียวแล้วก็คู่ข้าวอ่ะ
น่าจะกำลัง
พอแล้วนานๆมาทีเราอยากกินให้ครบไง
มา2คนสั่งสัก3ชาม
กำลังดี คงไม่ต้องถามใช่ป่ะว่าคลิปนี้อะไรอร่อยสุด ชอบ element อะไรของในจานมากที่สุด
ผมชอบ เนื้อ
เนื้ออะไรเนื้อสดเนื้อเปื่อยเนื้อสดนะดีจริงดีจริง อ่ะชอบอะไรมากที่สุดในจาน
หนูชอบไม่กากหมูมันไม่ได้อยู่ในจาน
ได้อยู่ดินับดิ
ไม่เอาชอบหมู
ชอบหมูอะไร
หมูสด
หมูสด
มันนุ่ม
นะนุ่มเนอะ
มันไม่เหนียวเลยอ่ะ
ใช่ไม่เหนียวเลย อะไรนะ
หมูสดหูดับนะ
หมูสด ชอบอะไรมากสุดในจานตัวเอง
ชอบตับ
ตับ
เดียวกัน
ตับอร่อย
คือตับมันไม่เหม็นคาว แล้วคือมันก็ไม่ได้สุกแบบ
ไม่สุกไป
ไม่สุกไปมันจะมีความมีเลือดอยู่ใช่แต่มันก็นิ่มๆอร่อยดี
อ่ะแล้วคุณอ่ะอย่าตอบว่าผักลวกนะ
เนื้อสดครับเนื้อสด
เนื้อสดเนื้อสด
เนี่ยชามสองผมสั่งแค่แบบเนื้อสดอย่างเดียว
เอ้ยอร่อย
เขาลวกดีมาก
ใช่ใช่ลวกดีมากๆคุณอ่ะ
ผมให้เนื้อสดเหมือนกันครับ
เนอะ
ใช่คือดีจริงอ่ะปกติเวลามาสั่งก็จะสั่งอ่ะชิ้นสด
same ใช่
บางทีก็ชิ้นสดเปื่อย
ใช่
สั่งวนอยู่แค่เนี้ยแต่ส่วนใหญ่จะกินเกาเหลานะชอบกินกับข้าว
ตามนั้นเราไปไหนกันต่อเราจบอยู่แค่นี้ไม่ได้นะ
ไปเดินเล่นในมอ
ไปเดินเล่นในมอไป คุณพาผมไปเที่ยวหน่อยดิ
ได้ครับ
เที่ยวแถวเนี้ยไม่ได้เที่ยวกลางคืน คุณก็ไป
ยังไม่ได้พูดเลย
หน้าคุณมันบอก จบเรียบร้อยครับ ปิดจ็อบวันนี้โอ้คิวยาวมาก โดยรวมผมรู้สึกว่าร้านนี้อร่อยนะทุกคน แต่อาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่าแบบโหอยู่กรุงเทพอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องขับรถมาอาจจะไม่ขนาดนั้น
แต่มีคำถามอ่ะ
ฮะ
มึงมากินบ่อยแค่ไหนวะ
โอ้ยก็อาทิตย์ละครั้งอ่ะ
คือ
ตอนอยู่มอ
พนักงานทางร้านดูจำได้อ่ะ
พนักงานจำชัดได้หมดเลยว่าแบบอุ้ยไม่ได้เจอนานแล้วนี่หายไปตั้งหลายปีอะไรอย่างเงี้ย
ผมมาทีก็คือมากับเพื่อนแบบเกือบ10 คนอ่ะคือสมัยผมเรียนคือผมเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนไงแล้วก็หลายหลังแล้วเวลากินข้าวทีก็ยกขโยงกันมา 2-3 คันรถ
จนเขาจำได้หมดแล้วก็อร่อยชนิดที่ว่าถ้าเกิดมานครปฐมก็แวะมาได้ควรจะแวะถือว่า เป็นร้านที่ดี ไปเราไปหาอย่างอื่นกินกันต่อ หนุ่มวันนี้ผมชอบแฟชั่นคุณมากเลยว่ะ
ต้องมีจริตนิดนึงอ่ะ
ความแรดเลยเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนไอเฮียเก็บแผงลอยอ่ะ
ไม่ ผมทำร้านอยู่แถวนี้ไง แล้วก็ว่าไงหรือมากินร้านวะไป
ไม่ควรเปลี่ยนลุค
เปลี่ยนลุคไง ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่หน้าคณะผมครับคณะมัณฑนศิลป์ครับ
นี่เลย นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ม.ศิลปากรซึ่งเป็น มหาลัยของชัดนั่นเองชีวิตวัยเรียนของคุณเป็นยังไงวะ
สนุก ไอชีวิตอยู่กับเพื่อนเต็มที่
จริงเหรอ คุณพาผมเที่ยวหน่อยดิว่าตรงนี้มันมีอะไรมั่ง
ได้
ไปเราเดินไปด้วยกัน มาเดินตามพ่อไปฮะ
สถานที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็น
ไอ้ถุย
อันนี้ก็เป็นหน้าตึก
บูม Tharis review มัณฑนศิลป์ศิลปากร ตรงนี้เป็นอะไรฮะ
เป็นหน้าตึกคณะผมครับก็จะเป็นลานที่ไว้แบบมานั่งคุยกันนั่งทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
คุณเคยมีผลงานแบบนี้ป่ะ
เคยทุกรุ่นเข้ามาจะต้อง
เนี่ย
paint ตั้งแต่ปีหนึ่งเข้ามาก็จะมีกิจกรรมให้ paint เรื่อยๆ
จริงเหรอ
มันก็จะเวียนไปว่าปีไหน
และอันนี้ก็คือเป็นผลงานของนิสิตจริงๆเหรอนักศึกษา
มันจะ paint ทับกันไป
แล้วก็คือเอาสีขาวมาทับแล้วก็ paint ใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
เขาเรียก mural
เฮ้ยครูอ่ะ คุณเรียนจบจากที่นี่ไปกี่ปีแล้ว
4 ปีได้แล้วมั้งครับ
4 ปีแล้วเหรอ
ใช่
เออว่ะ
เพราะว่า4 ปีแล้ว
เพราะชัดเรียนจบมาก็คือประมาณปีหนึ่งก็มาจอยพี่บูม
ใช่
แล้วตอนนี้คุณเป็นไงบ้างชีวิตคุณเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับได้ลองทำ
งานคุณดูยุ่งนะช่วงเนี้ย
ใช่
ผมนัดมาถ่ายเนี่ยคุณก็อ๋อไม่ว่างครับพี่อ๋อไม่ว่างคือมันไม่ได้ผมติดแหม
ใช่ครับช่วงนี้ก็ทำโอ้หลายอย่างเลย ทำ YouTube ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
เอางานประจำคุณก่อนปกติตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
คือตอนนี้ผมทำเหมือนเป็น production house กับรุ่นพี่ ก็คือ
โอเค
รับถ่าย
ชื่อว่า
ชื่อ Luma Studio ครับ
Luma Studio
ใครมี product หรือว่าสินค้าอะไรอยากจะทำ media ทำภาพนิ่งทำสื่อโฆษณาวิดีโอก็ติดต่อมาได้ครับ
ใช่
แล้วก็ทำ YouTube ด้วยชื่อชัดครับ ก็เกี่ยวกับสิ่งที่ผมสนใจนั่นแหละก็แบบพวก
YouTube คุณ
tech gadget หรือว่าการแต่งรูปการถ่ายวิดีโอ
นี่คือมนุษย์ที่ผมรับประกันได้เลยชื่นชอบ gadget ไปอย่างมาก เป็นมนุษย์ที่สามารถซื้อของมา แล้วก็ เอ้ยใช้แป๊บหนึ่งไม่ชอบละเปลี่ยนแล้วก็เอาเงินก้อนเดิมวนเวียนเวียน ชีวิตคุณ gadget เยอะจริงๆ
ต้องมี F 3ตัวนะ
นะ
ชัดครับต้องมี F 3ตัว
F 3ตัวคืออะไร
มันจะเพิ่มไปเรื่อยถ้าเกิดว่ามัน
อ๋อชัดครับ
ชัดครับ
ตอนแรกมันมี2ตัว
ตอนแรกผมมี2ตัวแล้วแบบ
โดนมาร์กเล่น
Facebook มันหายไปอ่ะมัน
โดนแฮก
เลย IG Instagram ทุกอย่าง
ก็เลยต้องเป็นชัด
ก็เลยเริ่มใหม่แล้วก็อยากได้ชื่อเดิมไงที่มันตั้งได้ทุกโซเชียลมีเดีย
แต่ว่า2ตัวมันไปแล้ว
ชัดครับ F 2ตัว
ก็เลยต้องเติม F มาอีกตัว หวังว่ามันคงจะไม่มีตัวที่4ตัวที่
<laughs> แปลว่ามึงต้องโดนแฮกอีกแล้วก็ปิด account อีกแล้วก็เปลี่ยน
อีกครับขอร้อง
งั้นก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปติดตามชัดคัฟด้วย
ฝากด้วยครับ
นะครับแล้วก็เราไว้เราเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปไปละแล้วเดี๋ยวเจอกันในกินข้าวกับบูม เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย